อารมณ์ดีละ กายภาพบำบัด แนวน้องจัดให้ ตอน เดินเข้าออกห้องน้ำเอง เข้าห้องน้ำขยับมาเอง ขยับมาเอง
พบรักจริงว่ะ
ค่อยๆขยับมา มาเร็ว ค่อยๆขยับมาเอง
สนับสนุนโดยใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง เบลสิกฟอร์ดลดกรดบรรเทาอาการปวดท้องเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณผู้ชมครับณวันนี้ยังมีหลายท่านนะฮะที่ยังอยู่ในสถานกักตัวของรัฐในหลากหลายพื้นที่หลายจังหวัดจากการเคลื่อนย้ายแล้วก็การกลับมาจากต่างประเทศต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ครับ
เพื่อดูอาการว่าคุณติดโควิดหรือเปล่า อย่างผู้ชายคนนี้เขาไปกักตัวสถานกักตัวของจังหวัดอ่างทอง
ฮะ
นะแต่ละวันก็จะมีการส่งภาพอยู่ยังไงกินยังไงไปให้กับญาติทางไลน์
อ่ะ ไหวไหม
วันดีคืนดีส่งอาหารชุดหนึ่งให้กับญาติโอ้โหเป็นข้าวเปล่าหนึ่งกล่องนะกุนเชียงบางๆสามชิ้นและถ้วยที่เห็นน่ะเป็นต้มยำหนึ่งถ้วย
ไม่ไหว เดี๋ยวค่อยๆไปแป๊บหนึ่ง ขาออกมาดิขา
นี่กุนเชียงสามชิ้นหายใจก็ปลิวไปหมดแล้วนะ
ญาติเห็นพอญาติเห็นรูปบอกว่าญาติบอกว่าเฮ้ยทำไมมันน้อยจังอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมันน้อยจังแล้วจะกินจะอิ่มไหมอะแบบมัน
อืม
ค่ะ
น้อยไปหรือเปล่านะก็เลยกลายเป็นดราม่าขึ้นมาใหญ่โตไปถึงทางจังหวัดต้องมาลงมาตอบคำถามนี้อ่ะทยอยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดอย่างไรอาหารชุดนี้เนี่ยผู้กักตัวอยู่ที่อ่างทองเขามีการส่งให้ญาติญาติก็โพสต์ใน
อ่ะ ค่อยๆ
Facebook บอกว่าสิบมกราคมที่ผ่านมา
ยืนให้มั่น
ในเซตนี้ก็มีข้าวเปล่ากุนเชียงสามชิ้นบางๆแล้วก็ต้มยำหนึ่งถ้วย
ครับ
พร้อมระบุข้อความว่าน้องส่งรูปอาหารมาให้ดูสำหรับโดนกักตัวโควิดสิบเก้า
โอเคเก่ง ยืนตรง
นะฮะที่อ่างทอง
จับมือ
แฮชแท็กโควิดอ่างทองแล้วก็แฮชแท็ก
ที่จับ
save อ่างทองทันทีที่โพสต์ไปโอ้โหคนแชร์กันวิจารณ์กันกระหึ่มโซเชียลแล้วครับนะฮะเขาบอกว่าน้องชายของคนโพสต์เนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
อ่ะ คลิปนี้เดินเข้าห้องน้ำเองเชิญ พรีเซนเตอร์คน
ตรวจแล้วเป็นลบไม่พบเชื้อแต่ว่าต้องกักตัว
ที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
สิบสี่ วันเพื่อรอตรวจซ้ำที่สอง
คลิปนี้เดินเข้าห้องน้ำเองเก่งมากเลยนะเนี่ย
น้องชายบอกว่าห้องพักก็ดีมากนะแต่ไม่คิดว่าอาหารจะแย่ขนาดนี้ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นมื้อเย็นของวันที่สิบมกราคมนะครับผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปนะลงพื้นที่ไปตรวจสอบติดต่อไปยังผู้ที่โดนกักตัวอยู่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าถ่ายรูปนี้เอาไว้พอญาติที่น้องถามถ่ายว่าอยู่ยังไงกินยังไงก็ส่งไปให้ดูก็เลยส่งรูปอาหารเซตนี้ไปว่าเนี่ยผมกินแบบนี้ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เสื่อมเสียอะไรอยากขอโทษที่ทำให้เกิดความเสียหายกับทางจังหวัดด้วยเพราะตอนนี้มันก็บานปลายไปแล้วนะฮะเจ้าตัวยืนยันว่าแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะบอกว่าให้อาหารเหมือนกันทุกคน
ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนวดทั้งตัวคลายกล้ามเนื้อแล้ว
แต่ เขาคุยกับเพื่อนทางไลน์
ครับ
เพื่อนสิบคนบอกว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะ
อ่าหย่มเล่นอีก
อ๋อเหรอ
พอพอเดินเข้าห้องน้ำก่อน
อย่างกล่องที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่ามันต้องมีไข่ดาวทุกกล่องกับกุนเชียงแต่ทำไมกล่องเขาไม่มีไข่ดาว
อ๋อลืมใส่เหรอ
มีแต่กุนเชียงบางๆเออหรือยัง
ลืมใส่
ก็จะนวดตั้งแต่
ไงแต่ไม่มีไข่ดาวนะฮะฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
กล้ามเนื้อตัว แขนขาหลัง
ก็อยากจะขอโทษทางจังหวัดทางเจ้าหน้าที่
ศีรษะ ฝ่าเท้า
ที่ทำให้เสียหายด้านลบ แต่คือที่ผมโพสต์ไปคือเพราะมันคือมันเป็นความจริงคือแต่ละคนมันได้ไม่เหมือน
พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่เหมือนกัน มันได้ได้ไม่เหมือนกันเลย ผมก็เลยว่าเป็นความแปลกใจว่า
ขอบอกว่าออกจากห้องน้ำจัดสามขาเลย <laughs> อ่ะ สามขาแล้วนะ เมื่อกี้สี่ขา
สวัสดีผู้ชมปีใหม่ไทยรัฐทีวีนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทอง
หนึ่งอาทิตย์เดินสามขาและนะ
สุขภาพแข็งแรง
ปีใหม่ปีนี้ขอให้แฟนๆไทยรัฐทีวีทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพดีทั้งกายใจทุกๆคนค่ะ
เก่งมากเลย
เราทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง
ทุกประสบการณ์ของเรา สอนและคอยบอกเราเสมอ
อะไรคือเรื่องจริงที่สุด เพราะความจริงต้องไปต่อ
เพราะความจริงต้องไปต่อ
ตีภรรยาจนแน่นิ่งสลบไป
แล้วก็ชนรถจักรยานยนต์ของนายวิมลจนรถล้ม
เวลาใหม่
สู้ไหมชูสองนิ้วนี้
ยิ่งกว่าเดิม ใน
โอ้โห สุดยอดสองนิ้ว สามนิ้วเลย สี่นิ้ว <laughs> ดีมาก กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์นิ้วโป้ง ยกนิ้วโป้งซิ เยี่ยม ลอง ลองยืดสลับกันดิ ยืดแขนน่ะ ยืดแขนขึ้นบนสลับกัน
ผมเป็นคนหล่อ รวย แฟลชชีวิต ฉันเกลียดผู้หญิงที่นี่มาก ถ้ามันมาเป็นคนรับใช้ฉัน ตลอดระยะเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่สามเดือน
หันคอซ้ายขวาดิเจ้
เทพธิดาปลาร้าเร็วๆนี้ทางช่องสามกดสามสิบสาม
เธออยากลองของฉันใช่ไหม
อันนั้นโยกหัวแล้ว ต้อง หันซ้ายหันขวา อันนั้นมันโยกหัว หันเบาๆดิ
ติดตามในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
สิ่งสกปรกในอากาศอาจจะมองไม่เห็น รับมือด้วยการนิเย่ไมเซล่า Cleansing Water ช่วยขจัดหมดจดทั้งเมคอัพและสิ่งสกปรกขนาดเล็กอ่อนโยนผิวสะอาดใสช่วยดูแลผิวจากมลภาวะไซส์เล็กแค่ สี่สิบเก้า บาทการนิเย่ไมเซล่า โลกที่ดูน่ากังวลวันหนึ่งก็จะผ่านไป แต่นี่เป็นเวลาของเราที่จะช่วยให้ลูกเติบโตแข็งแรงและมีหัวใจที่แม่ภูมิใจ เอนฟาโกร เอ พลัส มี เอ็น เอฟ ที เอ ฟ
แล้วพบกันใหม่ตามโอกาสนะคะ ใครมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล ก็ควรดูแลอย่างใกล้ชิด เอาใจใส่ ถามไถ่สุขภาพ แล้วก็ขยัน พาไปเดินเล่น เดินเที่ยว พักผ่อน ให้มีความสุขนะคะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ